ลึกไหม
นี่เราเจ๊เนี่ยมา
โอ้
ลึกไหม
ลึกอยู่นะ
ถึงว่าเลือดมันออกเยอะเนาะ
ลึกอยู่ ลึกอยู่ลึกลึก
โอ้ย
ถ้าเป็นคนก็เย็บเลย
ประมาณ
ถ้าไม่มียาเรียกเนื้อมันก็ถ้ารู้นะมันจะมียาแล้วมีร้านสัตวบาลแถวๆบ้านเพราะเราซื้อของก็ประจำก็เป็นสัตว์บาลไง
ประมาณเท่าไหร่นะ ลึกอยู่นะ
เขาน่า
เขาจะมียาเป็นครีมอ่ะพอใส่เข้าไปนะแบบมันจะช่วยแบบเนื้อให้หายเร็ว
จะใช้ด้วยกันไม่หมด
เอา
ขึ้นอ่ะ
เอาเอา
เพราะเราใช้
เอา
เอา
เคยใช้กับหมาอะไรอย่างเงี้ยนะ
เดน เอาอ๋อ
แต่ว่าอันนั้นเป็นยาของสัตวแพทย์เลยอ่ะ
ที่นี่เจ้าของปางจะเป็น
เขาก็มีใช่ไหม
สัตวแพทย์อยู่ครับ
มีครับ
เออเอองั้นก็ดีแล้วโอเคไม่เป็นไร
อืม
ก็ลึกอยู่นะน่ะ
อืมอืม
แค่ว่าไม่ลึกลึกอยู่นะ
อืมอืม
นี่ก็ก้มหัวให้เขาเล่น
อ๋อเขามีขี้ผึ้งใส่เนี่ยใช่ เขามีขี้ผึ้งใส่
ใช่อย่างยาเนี้ยดีเบตา
ยา
ลึก
ดีนแบบ
เนี้ยดีเบตาดีน
อยู่นะคะ
ออยเมนต์อ่ะ
อย่างเนี้ย
ตอนนี้ล้างแผลให้อยู่
ดีมากเลยยาตัวเนี้ยฆ่าเชื้อ
นะ
สบายไหมลูกอืม
เอา
อืม นี่ใคร
เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว จะถ่ายก็ไม่บอก
งาตัวเองก็มีแท้งแวนตาแตกกันหมด
อ่า
เดี๋ยวว่าหนูว่าถ้าอยากคนยังมาดู บับโลลี
พี่แดนมา
เห็นดิ
บุลลี
เออ
พี่แดนนะขอจับหน่อยนะคะ
เออ
ลึกอยู่เหมือนกันนะประมาณเท่าไหร่เนี่ย
มามาหานะ อืม
2 เซน
ก็ทำแผลก็เพลินๆ
เซ็นได้ไหม
เซนกว่าๆแล้วเนี่ยความลึกนะ
ก็สบาย
เอา
อืม
ว่านิดเดียวมันก็ไม่นิดเดียวเนี่ย
นั่งพื้นได้ลูก
พิงไหนนะ
ให้นั่งกับพื้นนั่งพิงแล้วก็
พิงได้ครับ
พิงไหนนะพิงไหนนะ
มาพิงหน่อยนะพิงนะพี่แดนพี่แดนแดนครับ เกรงใจเขาตัดโอ้
แสดงว่าไอ้
เขาสบายเนี่ยว่าเจ็บ
งาขนาดมันน่าจะไอ้แหลมอยู่เนาะ
เนี่ยดียาพวกนี้ดีมันเป็นครีม
เอา
ointment ใส่เยอะๆเลย
ค่ะ
แบบจะได้ไม่
มีคนทำแผล
แผลลึกเหมือนกันเนาะ
ลึกค่ะลึก
ถ้าเรามองไกลๆเราไม่เห็นนะ
เอา
ตอนแรกคิดว่าไม่ลึกลึกอยู่เหมือนกันค่ะ กลางคืนเมื่อคืนก็มองไม่ค่อยเห็น
อะไรนะลูก
โอ้
เมื่อคืนมองไม่ค่อยเห็นตอนนี้คือสว่างหน่อยเห็นแล้วว่ามันลึกอยู่
โอ้ยน้ำตาไหลเลยเหรอ
น้ำตาไหลลูกไม่เจ็บนะ
น้ำตาไหลเลยเหรอ
พี่ก็ทำให้ลูกเออทำแผลให้นะ
อืม
หายไวนะหายไวๆนะลูก
ประมาณเซนกว่าๆแล้วเนี่ย
นะ หายไวๆนะ
รอยจิ้ม
เอา
เขาอะไรเอางวงเขาอะไรนะงาทิ่มลงไป
งา
งา
มันเป็นขนายครับ
เป็นขนายเล็กๆแหลมๆอะค่ะ
อ๋อแสดงว่าเขาเรียกอะไรช้างสีดอ
เป็นช้างสีดอ
สีดอค่ะ
อืม
ไปเสร็จแล้วลูก
แล้วเขาก็โตสูงนะทำไมเขาไปโดนได้ไงอ่ะ
เขา
เอาช้างป่าก็ต้อง
แบบนี้ครับ
เราไม่เข้าใจคือไม่เข้าใจเรื่องสัตว์ว่าทำไมเขาทำได้
ตัวใหญ่
เขาเหมือนเด็ก
ไงเพราะ
เขา
น้อยนะใครมาใกล้ก็คือหยอกกับเขา
หยอกกับเขาแล้วก็ก้มหัวให้เขา
อ๋อแล้วก็หัวให้เขาโอ
ก้มหัวให้เขาแล้วตัวเอง้ก็
ย
ลุก
คือไม่เคยทำร้ายใครอะค่ะ
ลุก
ลุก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 ครับลุกครับเออหายเร็วๆนะลูกนะ
ไปทำแผลเสร็จแล้วลูกไป
ลุก
ก็ความยาวก็ประมาณลึกประมาณเซนกว่าๆเนาะ
โอ้ยโอ้ย
กลางคืนมันมองไม่ค่อยเห็นนะคะวันนี้เห็นแล้วก็คือลึกอยู่เหมือนกันนะคะ
อืมเดี๋ยวเขานั่งนะนั่ง
ดูท่านั่งเขา
นั่งนั่งลูกเออได้ดูจริงๆนะน่าเอ็นดูจริงลูกเออ
อื ม
เดี๋ยวก็หายลูกเดี๋ยวก็หาย
หายเร็วๆนะเดี๋ยว